สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับยามเย็นๆนะฮะวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้เข้ามาทำการตัดหญ้านะครับ ตามต้นหมากนะครับ บริเวณรอบๆริม บ่อน้ำสระน้ำของผมนะครับ ก็เป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับที่ไม่ได้ทำการตัดนะครับ ตอนนี้ก็ดูเอี่ยมโล่งนะฮะสะอาดตาไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะฮะ ยามเย็นนะครับ แดดร่มลมตกนะฮะ ต้นหมากอันนี้ก็อายุก็เกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับ อายุในการปลูกนะครับ หนึ่งจะเกือบจะหนึ่งปีต้นเขาสูงประมาณนี้ก็ ถือว่าเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผ่านหน้าร้อนหน้าแล้งมานี่ มาได้นี่ก็ถือว่า เขาแข็งแรงมากนะครับสู้แดดดีเลยนะครับ มันก็มีบ้างนะครับตอนช่วงเดือนเมษาช่วงแล้งแล้งจัดของปีนี้นะครับ ก็มีใบเหลืองนะครับใบออกเหลือง ครับก็ทำการรดน้ำนะครับ ในส่วนของผมนี่ช่วง ยี่สิบเจ็ด ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ ก็ น้ำได้ท่วมเออ ขึ้นมาถึงขนาด ขังเหมือนเหมือนกับน้ำเข้านาเลยนะครับขังทั่วเลยนะครับ เนื่องจากผมมีภารกิจนะครับต้องออกไป ต่างจังหวัดเลยไม่มีเวลามาดูนะครับน้ำก็จากคลองชลประทานนะครับได้เอ่อล้นเข้ามานะครับ เอ่อล้นเข้ามา เป็นเวลาเวลา สองอาทิตย์กว่าๆได้เลยครับ ก็ยังไม่เห็นมีต้นไหนตายนะครับ หลังจากน้ำท่วมก็น้ำลดไปแล้วนะ ก็ อีกหน่อยก็ถึงเวลาใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะอายุวันเขาได้นะครับจะใส่ทุกๆประมาณ ยี่สิบห้าวันนะครับจะใส่ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ มาเก็บ หญ้าโดยรอบนะครับรอบๆรอบๆสถานที่นะครับ วันนี้ก็ ยามว่างนะครับ ยามว่างก็ มาเที่ยวสวนพักผ่อนนะครับ มาตัดหญ้ามาดูน้ำมา ให้อาหารปลานะครับ คืนนี้ก็ ลมเย็นสดชื่นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศ บริเวณสวนมาให้ชมนะครับ หลังจาก ตัดหญ้าเสร็จแล้ว แต่ก่อนที่ ก่อนตัดนี่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ มันก็จะ หญ้าสูงรกนะครับรก ก็เลยเข้าทำการตัดตัดหมดแล้วนะฮะ ก็ส่วนผมนี่ก็ลงหมากไปประมาณเกือบเกือบพันต้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆขยับขยาย ลงเพิ่มนะฮะ โอเคครับ ภาพบรรยากาศวันนี้ก็ ขอ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆอัปเดต เพิ่มไปทีละหน่อยละหน่อยให้ให้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มได้ชมกันนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ